เทศกาล มหัศจรรย์กาฬสินธุ์เมืองล้านธุง พบพ้อทะเลธุงอีสานสุดยิ่งใหญ่ทั่วเมืองกาฬสินธุ์เช็คอินให้สะท้านโลกกับประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พบกับกิจกรรม สูตรขวัญบ้าน สูตรขวัญเมือง และบายศรีธุง ตระการตากับขบวนแห่เจ้าเมืองกาฬสินธุ์ การแสดง แสง สี เสียง เล่าขานตำนานบรรพชนคนกาฬสินธุ์ เช็คอินลานวัฒนธรรม ทะเลธุงอีสาน ห้า จุด รอบเมืองกาฬสินธุ์ อนุสาวรีย์พญาชัยสุนทร ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ วงเวียนโป่งลาง หอศิลป์กาฬสินธุ์ วัดใต้โพธิ์ค้ำ มาร่วมฟ้อน รำบวงสรวงดวงวิญญาณพระยาชัยสุนทร ผู้ใดอยากมาร่วมรำ สามารถใส่ชุดผู้ไทยดำ มาฟ้อนนำกันได้ในวันงาน อยู่บริเวณอนุสาวรีย์พญาชัยสุนทร ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป มารวมเป็นหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์ วิจิตรงดงาม อัตลักษณ์ของหมู่เฮา ชาวกาฬสินธุ์พร้อมกัน